ธนาคารวะ ในกาลการบัดนี้ทุกพร้อมเพรียงกันด้วยเทินเจ้าค่ะ เตรียมกราบพระเตรียม กราบ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ พระ เมนะสกาเล นะ ตังธัมมังอภิปุชยา มังภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม เม ระนังวะรัง เอ เตนะสัจจวัจเจนะ วาจายังสัตตุสาสเม ธัมมังเม ธรรมาเน นะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตราย เม มาเนสุ อันตุภนโต เยเทวาสังฆาสมคตา ตุลาภุมูทวยเทพนิกรเจ้าเหล่าเทพารักษ์ทั้งหลายอันมีภูมิเทวดาลุกเทวดา อากาสาเทวดาพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พุทธานาคีนาคากินนรีกินนราเทพยุดาเจ้าทั้งปวง ที่สิงสถิตอยู่ในจตุรทิศทั้งสี่และทิศทั้งแปดก็ดีเบื้องล่างและเบื้องบนเบื้องซ้ายและเบื้องขวาเบื้องหน้าและเบื้องหลังเทพเจ้าเหล่าเท วา ที่สิงสถิตในเวหาอากาศเทพยศอันมีเท่าอมรินทาเทวราชตนเป็นอาตัวด้วยเทพนิกรเจ้าเหล่าเทพารักษ์ทั้งหลาย ในสวงสวรรค์สันฟ้าเทพิมานพร้อมทั้งตุลตามหาพรหมตนทะลงยานชาลุอรุเดชพร้อมทั้งพระอาทิตย์ตนวิเศษใสแสง พระจันทร์ตนแจงเฮืองหงกลาหงเมืองแม่นทั่วทิศาเทพเจ้าเหล่าเทวา ที่มีเดชเดชาสดาใหญ่มีหูแก้วตาทิมีอิทธิตาสดานุภาพพร้อมทั้งเทพเจ้าเหล่าเทวา ที่กำลังบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ก็ดีพร้อมทั้งเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งที่สองราศี พร้อมทั้งท้าวมหามุนีฤาษีเจ้าผู้บำเพ็ญพจน์ปรากฏอยู่ที่จันทประเทศเขตป่าหิมพานต์ที่มีบุญสมภารเสมอกันก็ดีไม่เสมอกันก็ดีพร้อมทั้งเจ้าการบัญชี ยมทูตทั้งสีนริยบาลพระเวสสุวรรณก็ดี ขอเชิญท่านทั้งหลายจงเสด็จเข้ามาประชุมสโมสรณศาลาอารามวัดสุทธิรามแห่งนี้ เพื่อจะได้เป็นสักขีพยานอนุโมทนาสาธุการในการที่พระเดชพระคุณท่านพระครูภาวนากิจจาภรณ์พร้อมทั้งหมู่คณะประสงค์องค์เนรคณะประคาแม่ชีอุบาสกอุบาสิกานรสนคนผู้ใจบุญทั้งปวง ที่พากันมาจากวัดเก่าบ่ออำเภอ หัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญก็ดีเพื่อได้มาประกอบพิธีการอัญเชิญราชนา พระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกธาตุพระอรหันตธาตุเพื่อจะ อาราธนาอัญเชิญเพื่อจะนำไปประดิษฐานที่ พระธาตุเจดีย์ตลอดทั้งพระพุทธรูปสถูปเจดีย์ที่ประดิษฐานตั้งอยู่ที่วัดกบ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญในการกาลบัดนี้ขอมวลหมู่ทวยเทพเทวะทั้งปวงจงได้แต่ทองสาธุการอนุโมทนาในบุญกุศลคุณงามความดี เพื่อให้เกิดเป็นบุญญาณสีเป็นบารมีแก่มวลหมู่ทวยเทพเทวานาคีนาคาม กินนารีกินลาลาจะเรายักษียักษาคนท่านจนได้พร้อมกันอนุโมทนาสาธุการ เป็นสักขีพยานอย่างพระที่ข้าพเจ้าได้กล่าวอธิษฐานเพื่อให้เป็นบุญสมภารราศีเป็นบารมี แก่พระพุทธศาสนาที่วัดเก่าบ่อก็ดี เพื่อให้เกิดเป็นบุญญาณสีเป็นบารมีหล่นลุ่มพุทธา บารมีแห่งพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพเทวานุภาพปุญญานุภาพ และอานุภาพบารมีแห่งพระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกธาตุพระอรหันตธาตุเพื่อจะได้อัญเชิญรัตนา เพื่อไปประดิษฐานเพื่อให้เป็นที่สักการะกราบไหว้บูชามหมู่ทวยเทพเทวานาคุคุมพันทันตภา พร้อมทั้งมวลหมู่ทายกอุบาสกอุบาสิกาและตนคนผู้ใจบุญใจศรัทธาในพุทธศาสนา ให้เกิดเป็นบารมีพลังอนุภาพเดชอำนาจแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแผ่คุ้มครองปกรักษาวัดวาศาสนารามเขตที่วัดกระบอกก็ดี ในบรรดามวลหมู่พระภิกษุสงฆ์องค์พระสมณเณรพระขาวแม่ชีผู้เข้ามาปฏิบัติซึ่งคุณงามความดีสร้างบารมีธรรมบำเพ็ญ เจริญสมถกรรมฐานคอยเกิดสมาธิเกิด ถ้าสมาธิเกิดฌานเกิดวิปัสสนาญาณผู้ใดเข้ามาสมาธิผู้ใดที่ได้เข้ามาเจริญ พระวิปัสสนากรรมฐานก็ขอให้เกิดสติปัญญาญาณเกิดมรรคผลพระนิพพานบันดาลขึ้นในจิตใจขันธสันดาน แห่งมวลหมู่ญาติโยมทั้งหลายพุทธศาสนิกชนทั้งปวงที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชา เติมให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความผาสุกสวัสดีเป็นมงคลในศีลสมาธิปัญญาผลพระนิพพานด้วยเถิด ขออานุภาพบารมีคุณงามความดีบารมีธรรมแห่งพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพเทวานุภาพ อานุภาพแห่งพระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกธาตุพระอรหันตธาตุจงแผ่พระรัศมีบารมีธรรม แผ่ไปให้ไพศาลเพื่อให้ เป็นที่เจริญรุ่งเรืองสถาพรในวันพุทธศาสนาที่วัดกระบอกก็ดีที่วัดสุทธิวนารามก็ดีก็ให้เจริญด้วย ด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทเข้าสู่เขตแห่งอริยธรรมอันประเสริฐคือมรรคผลพระนิพพานขอจงบังเกิดมีแก่ท่านพวกท่านที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชาและเป็นกำลังพระพุทธศาสนาสืบไปเท่าถึงห้าพันพรรษา ดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาอาราธนามาจงทุกประการด้วยเถิดสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพเพ เทวา อนุโมทันตุสัพเพ เทวา อนุโมทันตุ ยันโต โพธิยาโม เล สักยานังนันทิวันตโน เอ วังตวังวิจโย โห หิชยาสุชย สุปปา ตังสุโหติตังสุขโน สุโห โต จะสุเย พระมจาริสุปทา